สวัสดีครับอยู่กับพวกเรามากะเหียนะ
ดีครับ มากะเหียนะครับ วันนี้มาอยู่ที่รถโตะยำปากบาน
วันนี้ นะร้านน๊อตโตะอยู่นะ
นั่นน่ะสิข้างในหรือเปล่า
ไม่ใช่แล้วไอ้นี่มันที่จอดรถเขา
อ๋อ
ร้านเขาอยู่ฝั่งนู้นโน่นอยู่ตรงนู้นอยู่ตรงนู้น อยู่ตรงนู้น ไปแล้ววันนี้เราจะมาทำอะไรกันที่ร้านน๊อตโตะ
กินยำ
กินยำ
มาถึงร้านน๊อตโตะแล้วก็ต้องกินยำ
ใช่ไหมกินยำ
มึงกับกูกินกันคนละอย่างก็จะกลายเป็นคนละยำกลายเป็นคนละยำ
คนละยำแล้วมึงจะเอายำอะไร เอาคนละยำใช่ไหม โอเค วันนี้เรามาถึงร้านน๊อตโตะแล้วนะครับน๊อตโตะอยู่ไหนน๊อตโตะน๊อตโตะหายเอาไม่ใช่โอ้ยตอนนี้ ยังยำอยู่เลย
ค่ะ
ได้ข่าวว่าไป อัพหน้ามาใหม่ใช่ไหมเนี่ย
ฮะ
อัพหน้ามาใหม่
ก็เหมือนเดิมค่ะ
เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมากินยำอยู่ที่ร้านน๊อตโตะนะครับตอนนี้ก็คนเยอะมากเลยเพราะว่าเป็นช่วงวันอาทิตย์ มึงมาใกล้ๆดิมาใกล้ๆดิไมค์มันไม่ค่อยดี มึงก็จะใกล้ไปไหมเดี๋ยวรถจะชนเราก็จะมาสั่งม่อนดองเนาะเพราะว่าม่อนดองที่ร้านของน้องน็อตน่ะเป็นอะไรที่แบบว่าขึ้นชื่อมากอร่อยอร่อย วันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากเนื่องจากว่าลูกค้าน้องเยอะมากเลยเราก็เลยมาแวะซื้อแค่ม่อนดองอย่างเดียวแล้วเดี๋ยวเราก็กลับแล้วเดี๋ยวรอบหน้าเราจะมาทำคลิปใหญ่กัน
อะไรนะเอาใหม่สวัสดีค่ะน๊อตโตะยำปากบานนะคะ ใครที่ผ่านไปผ่านมาจันทบุรี ก็แวะมาหาน๊อตโตะได้นะคะ มาไม่ถูกเปิด Google Map ได้เลยค่ะ search ว่าน๊อตโตะยำปากบาน Google Map จะพามาถึงร้านเลยนะคะสำหรับคนที่อยากรู้ข่าวสารเกี่ยวกับร้านนะคะ ติดตามได้ในเพจนะคะ เพจน๊อตโตะยำปากบานหรือช่อง YouTube ของน๊อตโตะนะคะน๊อตโตะยำปากบานจ้า
วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากหรอกมึงก็มาอยู่กูนี่ วันนี้ก็มีแค่นี้แหละเพราะว่า
ครับผม คนเยอะคนเยอะ
คนเยอะคนเยอะเดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวเรามา
คนเยอะจริง
exclusive กับน้องน็อตกันโอเคครับสวัสดีครับผม
นะ
เห็นดีได้อะไรมาเนี่ย
ได้ม่อนดองมาไง มาซื้อม่อนดอง